万国天河水，酿作醉生梦死红尘泪。妙手摘春回，技巧万千，唯愿不可追。宿命再多颠沛，我心也无畏，也愿与你共赴无数次轮回。世间万物枯萎，仍盼何人归？试问天下无双，为谁？一念总是善与恶交汇，拨开云雾便殊途同归。你却总在离合中与幻梦相随。一念无双，天与地相会，爱恨出鞘，你喜欢我会愿为你无悔。血染华山端墨，还前世的因果。身与魔界堕落，为你万劫不复的错。一时一花落，我们相拥着错过，别笑我疯了。一念总是善与恶交汇，拨开云雾便殊途同归。你却总在离合中与幻梦相随。一念无双，天与地相会，爱恨出场，你喜欢我会愿为你无悔一回。
ขณะหนึ่งชั่วนิจนิรันดร์แอนิเมชั่น ตอนที่ 13
ทุกท่านยินดีที่จะเปิดหอคอยรับฟ้าใหม่ กับข้าอูซุหรือไม่
เหล่าเซียนรวมตัวกัน
เปิดใช้งานหอคอยเต็มกำลัง
มีไข่ที่สมบูรณ์อยู่ใต้รังที่พลิกคว่ำเพื่อคนในเผ่ายินดีจะต่อสู้ด้วยชีวิต
ช่วยด้วย
ทิ้งเอาไว้ใกล้จะทนไม่ไหว
นำพาเทพเจ้ามาเป็นความหวังเดียวที่เราจะต่อต้านเผ่าเงามารได้จะให้มันทำร้ายครอบครัวของข้าไม่ได้เด็ดขาด
ป้องหอคอยระฟ้าจนตาย
เร่งความเร็วเปิดใช้งานหอคอย
พลังเทพของเจ้าส่วนใหญ่กระจายไปที่ค่ายกลแล้วยังจะเอาไม้ซีกมางัดไม้สูงอีกตายไปเสียเปล่า
ท่านไปก่อนข้าจะขวางทางไว้
ระวังตัวด้วยนะ
เจอกันที่หอคอย จินซูพลิกวิญญาณกักขังสิ่งสกปรก
หลัวเทียนพี่รอด บีบรัด เจ้ากังวลมากเกินไป ต้องแพ้ตั้งแต่เริ่มอย่างไม่ต้องสงสัย เผาไหม้เป็นเถ้าถ่าน ไร้ต้นหญ้างอกเงย
เฮ้ย ทำยังไงดี จะป้องกันไว้ไม่ไหวแล้ว เหล่าฟู่
ฮะ
อย่าได้คิดจะทำลายหอคอยรับฟ้า
อูซวง อยากให้เจ้ามองดูโลกใบนี้ สยบกับเผ่าเงามาร ไม่มีวันสงบสุข
ไม่นะช่วยกันด้วย ลูกชายข้าอยู่ไหน
ข้าฟู่จิวอินยินดีรับใช้เทพสวรรค์เป็นเกียรติอย่างยิ่งตายหมื่นครั้งก็ไม่กลัว
เพราะในใจมีความกังวลจึงต้องเผชิญความตาย อย่างกล้าหาญ ชำระร่างทองแก้ไขความชั่วทั้งปวง
เพื่อช่วยมดปลวกพวกนี้ เจ้ายอมทำลายร่างเทพของตัวเอง
แม้วิญญาณจะสูญสิ้น ข้าก็คงจะให้เจ้า ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ได้ สรรพสิ่งเล็กๆชีวิตไม่สิ้นสุด ฟ้าดินเสร็จสมบูรณ์
เช่นนั้นก็ไปตายให้หมด
หูซวง พวกเรา ร่วมเป็นร่วมตาย
ท่านนักพรตแห่งโยหู
ท่านนักพรต
ในหอคอยระฟ้า
กลไกอาณาจักรเทพขวางทางไว้
<laughs> น่าสนใจ เช่นนั้น ข้าจะเล่นเป็นเพื่อนเจ้าก่อน
อูซวง อูซวง
เร็วเข้า กลไกขังนางได้แค่ชั่วคราว ท่านเซียนทุกท่าน หูซวงควบคุมกลไกในหอคอยแล้วตอนนี้ขอให้เหล่าเซียนร่วมมือกับข้าเปิดใช้งานหอคอย
ตรามรณะชำระฟ้าดินตรามรณะ ชำระฟ้าดิน ตรามรณะ
ขอเพียงยังเหลือลมหายใจในศึกนี้ โลกภายหน้าก็จะไม่สลายไป พวกเขาจะรู้ ว่าเคยมีคนกลุ่มหนึ่ง ทุ่มเททุกอย่างเพื่อกำจัดความชั่วร้าย ยอมสู้เพื่อความสงบสุขของโลก
หอคอยระฆังฟ้าเริ่มทำงานใหม่แล้ว อุกกาบาตสังหาร อูซวง อาศัยกลไกแค่นี้ เจ้าจะชนะข้าได้อย่างไร
อูซวง
ใกล้จะรุ่งสางแล้ว หัตถ์เทพเจ้ากำลังออกจากร่างกายของท่าน กลัวหรือไม่
มีเทพธิดาที่ไม่มีใครเทียบได้อยู่เคียงข้าง ไม่กลัว ไม่เสียดาย หากยังมีชีวิตอยู่ อยู่เคียงข้างกันเช้าจรดเย็นอย่างมีความสุข หากไม่ได้ ก็ตายไปพร้อมกัน
ไม่ผิดต่อใต้ล่า และไม่ผิดต่อสองเรา เริ่มแล้ว เก้าชั้นฟ้าตั้งตระหง่าน
เก้าชั้นฟ้าตั้งตระหง่าน
เทพสวรรค์บริสุทธิ์
เทพสวรรค์บริสุทธิ์
ดาราส่องสว่าง
ดาราส่องสว่าง เคลื่อนย้ายเส้นทางโบราณ
เคลื่อนย้ายเส้นทางโบราณ ดาวจักรพรรดิเป็นที่หนึ่งขอเชิญ มังกรหยกแห่งวังบุรพานกชาติแห่งวังทักษิณเสียนชื่อแห่งวังประจิมเต่าดำแห่งวังอุดร สี่วิญญาณกลับประจำที่ วางค่ายกล ดวงดาวขับไล่สิ่งชั่วร้ายคุ้มครองผู้คนของข้า เหลือแค่เรานางมา
ฝันไปเถอะ
ขอเชิญพยัคฆ์หางไฟบุรพาต่อสู้กับแพะเขาเดียวที่อุดรวิหกจันทราที่ประจิมดวงดาวมงคลสามดวงข้าแม่ทัพ
เกิดอะไรขึ้น
หันนีต้องการกลืนกินหัตถ์เทพเจ้า หากสามารถรวบรวมเส้นใยที่นางกลืนกินรวมกับกลไกหอคอยราฟา ก็จะสามารถใช้วิธีของนางมาโต้ตอบนางได้
ข้าเป็นเหยื่อ ล่อให้นางติดกับ อีกไม่นานนางก็จะตามมา
เดิมทีพวกเราไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนางเพียงแต่ถ่วงเวลาจนค่ายกลสีวิญญาณเริ่มทำงาน ก็จะโต้ตอบนางได้ พลังเทพมีจำกัดไม่สามารถอัญเชิญสีวิญญาณได้สมบูรณ์ เหลืออีกหนึ่งขั้นสุดท้าย รอให้นางมาเสริมนกยุงสีชาติแยกหัตถ์เทพเจ้าออกไป
เจ้าหลอกใช้ข้า
วิญญาณทั้งสี่พร้อมแล้วราชองค์การแห่งสวรรค์ออกจากร่างกลับสู่แหล่งกำเนิด หัตถ์เทพเจ้า แยก
หัตถ์เทพเจ้า หัตถ์เทพเจ้าเป็นของข้า
แย่แล้ว
เจ้ามีจุดอ่อนอยู่ข้างกายจะขัดขวางข้าได้อย่างไร
ดูเหมือนว่าผลลัพธ์ที่คาดการเอาไว้มากมายสุดท้ายก็หนีไม่พ้นแบบที่เลวร้ายที่สุด
หัตถ์เทพเจ้า แค่พริบตาเดียว ก็ทำลายเผ่าเงามารได้ แต่ตอนนี้ กลับตกอยู่ในมือของเผ่าเงามารของข้า
ถ้าไม่ใช่พระนางมารอย่างเจ้าท่านพัฒนาก็คงไม่โกรธจนตายทั้งหมดนี้เป็นเพราะเจ้า เจ้าสมควรตายเจ้าสมควรตายเผานางให้ตายเผานางให้ตายสมควรตายเผานางให้ตายเผานางให้ตายเผานางให้ตาย
กลายเป็นเทพหรือกลายเป็นมาร ก็ไม่สามารถบรรเทาความแค้นของข้าได้ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ให้กงล้อสลายโลกนี้ทำลายความสงบสุขทั้งสามโลกกลับไปอยู่ในความโกลาหลกับข้า
นางจะใช้หัตถ์เทพเจ้าทำลายทุกอย่าง
ต้องหยุดค่ายกลสลายโลกไม่ให้ดูดซับพลังจากหัตถ์เทพเจ้าเจ้าจนเต็ม
ทุกสรรพสิ่งล้วนทุกข์ยากเขาก็แค่ช่วยทุกสรรพสิ่งให้หลุดพ้นเท่านั้น
ทำลายสามโลกเจ้าก็ไม่รอดหรอก
วันนี้ ต่อให้ต้องต่อสู้จนวิญญาณสูญสิ้น ข้าก็จะไม่ยอมให้เจ้าทำร้ายทั้งสามโลก
เทพธิดาอูซวงพวกข้ามาช่วยท่านโดยเฉพาะรีบชิงหัตถ์เทพเจ้ากลับมาหยุดกงล้อสลายโลกที่เผาไหม้
เดิมทีเป็นเทพสวรรค์
รนหาที่ตาย
ตัวอย่างตอนต่อไป
อูซวงเร็ว ชิงหัตถ์เทพเจ้ากลับมาหยุดภัยพิบัติ
ใครขวางทางจะฆ่าให้หมด ใครก็อย่าคิดจะขัดขวางข้า ข้าจะให้สามโลกตายไปพร้อมกัน
หยวนเจิ้ง
ในที่สุดก็มาถึงเวลานี้ ไม่มีใครขัดขวางข้าอีกแล้ว
พลิกฟ้าดินหมื่นวิชาหวนรวมเป็นหนึ่ง
ขณะหนึ่งชั่วนิจนิรันดร์แอนิเมชั่น
ขอบคุณท่านเซียนทุกท่านที่รับชมชั่วขณะหนึ่งชั่วนิจนิรันดร์ถ้าอย่างนั้นข้าขอบันดาลโชคดีให้แก่ท่านเชิญมารับได้ที่บัญชีทางการวีแชทและเหวยป่าของ iQIYI ได้เลย
若天地吞没光，万物再无晴朗，陷落宁万古遗忘，你写来灿烂。人皆数循环，破阵涅槃，陪你到尽头，晨昏同光，守天下苍苍，守灭无憾，念一人模样，轮回无望，等你厮守，百年无妨，每一刻目光皆无双。战裂世界因你重建，何处寻陨落的碎片？心电越过千山桑田，花开冬天如约再见。